ว้าว สุกแล้วเจ้า เดือดสะบนสะบน บ่มีมะขามก็ใส่น้ำส้มนั่นเด้อ เสร็จแล้วก็ใส่ นี่ พริกขั่วเข้าไปนะคะ ว้าว สุดยอด ตางอีสานเปิ้นฮ้องว่าอุกก็ นี่เด้อ จอผักกาดเปิ้นบ่ได้เด็ดผักกาดเด้อ เด้อ แก๋งผักกาดเปิ้นเด็ดนะ แต่จอเปิ้นใส่ๆ เป๋นต้นเป๋นต้นจะเอี้ยเจ้า เรียบร้อย จอผักกาดของเรา มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า จอผักกาด ใส่หมู ใส่หมูด้วยเกิ่งกิโลกั๋นเด้อ จิ๊นหมูด้วยนะ บ่ใจ้จิ๊นนั่น บ่ใจ้ลูกหมูเด้อ เพราะหาลูกหมูบ่ได้ ลูกหมูตี้นี่หายาก แปงตวยลูกหมูนั่นนะ จิ๊นถูกกว่า มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นจอผักกาดตวยกั๋นเจ้า อาหารเหนือเหนือเจ้า